โลเขียดโลกบดักนกทงแบด พอดักใส่แซดไปหลักแล่แบดเพื่อน
พอดักใส่เซ็ตไปลักเล่เบ็ดเพื่อ
หาพอได้กินแบ่งปันข้างเรือนสู้มีไก่เทือนเราก็มีลูกเว
สู้มีไก่เทือนเราก็มีลูกแว
ต้มส้มปลาบอกให้ชาติได้แรงว่าไม่ผักแรงใส่น้ำส้มจา
ว่าไม่ผักแรงและใส่น้ำส้มจา
ใส่น้ำยังมีก็ยังไม่ลำบากขอร้องเพลงฝากให้ลูกหลานช่วยดูแล
ลูกหลานดูแลว่าลูกหลานดูแล
โอ้โอ้โอ้น้อ โอ้ละน้ออย่าโอ้รอไปวันวาน
นะครับนำทีมโดยท่านผู้พันกุ๊กนะฮะกับวาไรตี้ไทยแลนด์ บัตรบัตรเอกเอกขอบัตรหน่อย นะ สักครู่สักครู่ บัตรพี่ใช่ไหม ที่วัดป่ะ บัตรพี่ เฮ้ยบัตรใช่ไหม ใช่ใช่โอเค
ใช่ใช่ เฮ้ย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  ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับวันนี้นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับการแสดงของราบาโนนนะครับ
นะครับภาพที่สวยงามนะครับการเจอกันนะครับยกมือไหว้ สวมกอดซึ่งกันและกันนะครับนะฮะ มันเป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะครับ
แล้วนอกจากเรามาดูแล้ววันนี้เรามาเวียนคกกับแจ็คกันด้วยนะ สนุกแน่นอนรอบดึก
ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจ ฉันจะสิ้นสุด วันนี้ เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้าย ก่อนคืนวันอันโหดร้ายจะมาถึง โอ้ยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน ถ้าไม่รักก็บอก กันตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้ว่าใจ โอ้ย
นะครับต้อนรับสำหรับทีมงานโกวิงด้วยนะครับโกวิงไอแลนด์นะครับ
จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายจะขาดเธอ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก มันทรมานแทบจะขาดใจ โอ้ บอกฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจฉันจะสิ้นสุด วันนี้เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้าย ก่อนคืนวันอันโหดร้ายจะมาถึง โอ้ยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน ถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้ว่าใจ อือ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  เย้
นะครับพี่ดิ่งครับก็
จ๋า
ช่วงนี้นะครับต้องขออนุญาตนะครับกล่าวต้อนรับนะครับเจ้าของสถานที่นะครับ
ให้ จ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับโกเอกนะครับนะฮะ ธนาห้างทองนะครับแล้วก็ห้างเพชรบุรพาเจ้าของสถานที่ตรงนี้นะครับที่ให้พวกเรานะครับมาได้ใช้สถานที่นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณไปยังเครื่องดื่มนะครับรีโอครับขอบคุณสำหรับอีซูซุนครศรีครับ
จ้า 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 จ้า
เอช ดี ภูเก็ตครับช่างแมนคลาสสิกนะครับแล้วก็ลัมเบต้านะครับบุหรี่คาเมลครับพีเนเตอร์คาร์บอยอินเดียนนะครับแล้วก็ทีมงานของอเมริกันนะครับแล้วก็ทีมงานของ คัสตอมไบนะครับขอบคุณครับนะครับ
จ้า ครับครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่พี่ดิ่งเกิดมาหน้าตาดีแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยนะจ๊ะ
นะครับต้อนรับสำหรับรองบุญมาเอี่ยมทรัพย์ด้วย
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ย
จะไม่ให้เกิดจะไม่ให้เกิด
มี ฉันต้องเป็นเรือโด เธอเป็นคนงาม ผู้เคียงกับฉันที่แม้
จบเพลงนี้ครับพี่เอ๋จบเพลงนี้จบเพลงนี้
พี่บอลเดี๋ยว มานานแล้วพี่
รบกวนนะครับทุกท่านนะฮะเราจะนะครับเดี๋ยวเราจะมี ร่วมกันนะครับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับหลังจากเพลงสรรเสริญพระบารมีเสร็จเราจะกล่าวคำว่าชัยโยและทรงพระเจริญนะครับผมทรงพระเจริญชัยโยนะครับแล้วก็พบกับผู้สวยๆนะครับเราก็จะต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศงานของนครไบค์วีคครั้งที่สิบเก้านะครับงานคอนเสิร์ตเพลงง่ายๆคืนนี้ครับ นะก็หลังจากนั้นก็จะพบกับกา แสดงของพี่อีทไฟนะครับนะครับจบจากพี่อีทนะครับเราจะคั่นด้วยการประมูลของ
ถูกต้อง
นิดหนึ่งนะครับประมาณสามชิ้นหลังจากนั้นนะครับประมูลของเสร็จนะครับก็จะพบกับพี่โป่งผีในไฟแล้วก็แลกของ แลกของก่อนอ๋อแลกของก่อนแลกของก่อนนะครับแลกของก่อนที่จะพบกับพี่โป่งนะครับพอช่วงแลกของนะครับกลุ่มไหนอยากจะร่วมสมทบทุนนะครับกับนครไบวีคนะครับนะฮะแล้วก็ช่วงนั้นนะครับเราจะกล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับให้ครบเลย
ถูกต้อง
นะวันนี้อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับว่าเรานะครับไม่สามารถที่จะเอ่ยนามท่านได้หมดนะครับแต่ช่วงของการแลกของเราจะทำให้ครบและก็สมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์ที่สุด
นะครับเราไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับต้องต้องเพราะว่าวันนี้เพื่อนๆเราเดิน
ถูกต้อง
เยอะมาก
ทางกันมาเยอะแล้วก็ขออภัยสำหรับโต๊ะเก้าอี้ที่มันไม่พอ
จ้า
นะครับนะฮะวันนี้เราเอาโต๊ะจีนมาเสริมแล้วยังก็ไม่พอนะครับเอาเป็นว่าอ่ะเอามา